ยุคทองของฮอลลีวูดด้วย ยุคทองคือยุคไหน ยุคทองของฮอลลีวูดเนี่ยคือยุค 50 60 นะครับผม 20 ปีนะแล้วก็พอมีสงครามเวียดนามเนี่ยก็ตกต่ำนะครับผม พอสงครามเวียดนามจบเนี่ยก็จะมีพวก ผู้กำกับรุ่นใหม่ของอเมริกันโซโทปนะฮะมาร์ตินสกอร์เซซีสปิลเบิร์กจอร์จลูคัสฟรานซิสฟอร์ดคอปปูล่าเนี่ยมา เรียกกระแสฮอลลีวูดกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นยุคทองยุคที่2ยุค 80 90 แต่ยุคแรกเนี่ยเป็นยุคสตูดิโอยิ่งใหญ่นะ คือสตูดิโอเนี่ยใหญ่มากเลย นะคือการถ่ายเนี่ย setting ฉากกันในสตูดิโอ นะครับเอาง่ายๆนะเบนเฮอร์อะไรพวกนี้แหละ setting ฉากแล้วก็ บัญญัติสิบประการอะไรพวกนี้แหละ ในสตูดิโอขนาดใหญ่เลยนะฮะผมใหญ่มากแล้วก็ลงทุนกันสูงหนักคลีโอพัตราอะไรพวกนี้ฟอร์มยักษ์ เล่นไม่มี CG นะฮะคนจริง แล้วก็ MGM เนี่ยก็เป็นค่ายหนังหนึ่งนะฮะที่อยู่ในยุคทองของฮอลลีวูด แล้วก็ยังอยู่ปัจจุบันนี้แต่ บารมีอ่ะอำนาจอ่ะหายไปเยอะ <laughs> นะครับหายไปเยอะนะฮะคือ MGM เนี่ยไม่ใช่ Big Five ด้วยนะฮะตอนนี้ไม่ใช่ Big Five ละ ตกไปละแล้วก็โดนซื้อไปละโดน Amazon ซื้อไปอะไรอย่างเงี้ยนะ MGM เนี่ย คือโดยเจฟเบลซอสนะครับผมแล้วมีข่าว Deadline เนี่ยมีข่าวเมื่อคืนเลยฮะเป็นข่าวที่น่าสนใจแล้วก็เกี่ยวกับวงการหนังธุรกิจหนังนะครับผมก็คือว่า ทาง Warner Brothers เนี่ยได้ไปดีล นะครับ ดีลกับ MGM โดยไมเคิลเดลูค่านะครับ CEO คนใหม่กับเอ็ดดี้นะครับผมอีกคนหนึ่งเป็นประธานร่วมนั่นแหละฮะสองคน แล้วก็เดวิดซาลาฟ CEO ใหญ่อะไรเงี้ย พอ ผู้บริหารใหม่เข้ามาสองคนเนี่ยก็ได้ไปดีลสร้างผลงานเลยนะฮะ2 เดือนอ่ะ นั่นแหละครับ <laughs> มา2 เดือนนะฮะมา2 เดือนนะฮะสร้างผลงานเลยไปดีลกับ MGM มาดีลอะไรบ้าง นะครับผม คือการดีลรอบนี้อ่ะเป็นการดีลผลประโยชน์ นะครับผมของ สิทธิ์ในการจัดจำหน่ายหนัง สิทธิ์ในการจัดจำหน่ายหนังนะครับผม Warner Brothers เนี่ยได้สิทธิ์ในการจัดจำหน่ายหนังของ MGM นะครับผม หนังของ MGM เนี่ย ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างนะครับ เป็นชายที่ใหญ่ที่สุดในโลกเหมือนกันนะเจมส์บอนด์นี่ฮะ 007 นะครับผม อยู่ในมือ MGM ว่ะ <laughs> นี่แหละครับ เฮ้ยอันนี้ทองเลยนะฮะทองเลยนะฮะนี่ขุมทรัพย์เลยนะครับเจมส์บอนด์นะฮะ 007 เนี่ยอยู่ในมือ MGM นะแล้วก็ Warner Brothers ได้สิทธิ์นะครับผมแต่สิทธิ์ตรงนี้ มันแบ่ง แยกแตก คือ แบ่งส่วนกันอีก ไม่ใช่ว่า Warner Brothers น่ะได้สิทธิ์จัดจำหน่ายทั่วโลกนะ รวมถึงในอเมริกาด้วยไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่นะโอ้ยก้อนใหญ่เค้กก้อนใหญ่นะฮะคือ MGM เนี่ยทำดีลกับ Warner Brothers แค่ส่วน
007.
ตลาดต่างประเทศยกเว้นนะ ฮะ ยกเว้นในอเมริกาและจีนนะครับ ถือว่าให้ไม่เต็มนะครับเก็บก้อนใหญ่ไว้กินเพราะว่าตลาดในอเมริกากับจีนเนี่ยฮะ เป็นตลาดที่ทำเงินผลประโยชน์เยอะมากเลยอันดับ1อันดับ2เลยนะฮะที่อเมริกากับจีนเนี่ย นะ เอาง่ายๆผมยกตัวอย่าง เจมส์บอนด์ No Time to Die นี่ฮะ ที่เพิ่งเข้าไปเมื่อ ปลายปีที่แล้วอะไรเงี้ย ได้700ล้านเหรียญนะฮะประมาณ700ล้าน ในอเมริกาเนี่ยก็คือ 50% ก็คือ350ล้าน ในอเมริกานะฮะ350ล้าน นะแล้วก็ที่จีนเนี่ยอีก100กว่าล้านอะไรเงี้ยเหรียญ อะไรครับ ก็คือพูดง่ายๆฮะถ้าเกิดหนังอย่างเจมส์บอนด์เข้าเนี่ยก็ตีว่า MGM เนี่ยก็ยังได้อยู่ 65% แล้วก็ Warner Brothers 35 ร่วมทุนกันจัดจำหน่ายแต่รายละเอียดจริงๆอ่ะเรื่องของเงินการแบ่งสรรปันส่วนอ่ะไม่ได้เปิดเผยเปิดเผยแค่กว้างๆว่าได้สิทธิ์ในการจัดจำหน่ายหนังในโรงอ่ะ ทั่วโลกเลยนะฮะ Warner Brothers ทั่วโลกแล้วก็ยกเว้นจีน แล้วก็อเมริกา ที่ MGM อ่ะ จะจำหน่ายแบบเดิมแล้วก็อาจจะไปดีลกับ สตูดิโออื่นก็ได้อะไรเงี้ยให้แค่บางส่วน นะ แล้วก็รวมถึงอันนี้ด้วยฮะรวมถึงการ ทำ stream home video อะไรพวกนี้แหละ Blu-ray พวกนี้ด้วย อันนี้ทั่วโลกเลย ทั่วโลกรวมในอเมริกาด้วยฮะ ช่องทางการทำ stream ด้วย home video ด้วย Blu-ray อะไรพวกเนี้ยคอลเลกชันน่ะ ก็ให้ Warner Brothers เนี่ยดำเนินการอะไรเงี้ยเหมือนกับเป็นดีลที่น่าสนใจเหมือนกันนะฮะ เหมือนกับเป็นพันธมิตรกันนะฮะพันธมิตรกันแล้วก็ หาช่องทางจัดจำหน่ายให้มันกว้างขึ้นให้ประโยชน์กันอะไรเงี้ยแล้วก็ใน Amazon Prime เนี่ยก็จะมี The Lord of the Ring ด้วยนะฮะ ซึ่งอยู่ในสิทธิ์ของ Warner Brothers นะฮะ The Lord of the Ring อ่ะไตรภาค แล้วก็ Hobbit อยู่ใน Amazon Prime Video แล้วใน Amazon Prime ก็มีเจมส์บอนด์เกือบทุกภาคเลยนะฮะ นะครับผม Amazon ก็เป็นเจ้าของมาละ MGM ก็มีสิทธิ์ ในการใช้ งานหนัง เจมส์บอนด์หมดเลย นะน่าสนใจเพราะว่ารู้สึกอ่ะผมจำไม่ผิด นี่คือข้อมูลนะฮะ ยกตัวอย่างก็คือเจมส์บอนด์ของเดนเนียลเครกเนี่ย นะฮะ เดนเนียลเครกเล่นมา5ภาคนะฮะ Casino Royale Quantum Solace Skyfall Spectre No Time to Die 5ภาค อยู่ในจัดการจำหน่ายของสตูดิโอโซนี่โคลัมเบียน่ะ4ภาคนะครับผม4ภาคนะ แล้วก็ภาคล่าสุดเนี่ย No Time to Die เนี่ยอยู่ในการจัดจำหน่ายของ Universal นะครับผมในบ้านเราคือ UIP นั่นแหละ นะครับนี่เลยครับเมื่อก่อนโซนี่4ภาคมันมีการเซ็นสัญญากันนะฮะประมูลกันแข่งกันเพราะว่าใครก็อยากจะจัดจำหน่ายไง ไอเจมส์บอนด์เนี่ยมันเป็นแฟรนไชส์ใหญ่ใครๆก็รู้จักนะฮะ แต่ภาคหน้านะเจมส์บอนด์27ภาค27ละ เจมส์บอนด์ภาค27เนี่ย ผมมองว่าอีกนานเพราะว่า ตอนนี้นักแสดงยังไม่ได้ <laughs> นี่ครับคือปัญหาใหญ่ก็คือว่าเจมส์บอนด์เนี่ยนักแสดงมันยังไม่ได้ไงเดนนี่เคเขาอำลาแล้ว แล้วก็มีการ ล้มหายตายจากใน No Time to Die แล้ว คนใหม่เนี่ยยังไม่ได้แต่มีการวิเคราะห์กันว่าจากสื่อชั้นนำแล้วก็ผู้บริหาร ของ MGM แล้วก็ผู้ดูแลแฟรนไชส์นะฮะ ของเจมส์บอนด์เนี่ยน่าจะมีการหานักแสดงอ่ะให้ได้อ่ะปลายปีนี้นะฮะ ผมว่านะไม่แน่นะฮะธันวามกราเนี่ยน่าจะได้คนใหม่โอ้แล้วก็ใครว่าอะไรเงี้ยน่าสนใจนะ คือมีในข่ายหลายคนนะครับผมในข่ายอ่ะมีฮองรีคาวิลด้วย มีผิวสีด้วยอดิตเอลบา ไมเคิลบีอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยไม่รู้ใคร แล้วก็มีการเปิดรับพนันด้วยนะฮะ ในบ่อนถูกกฎหมายนะครับ ในบ่อนถูกกฎหมายของ สหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศอังกฤษนะครับผม มีการเปิดอัตราต่อรองด้วยว่าใครจะมาเป็นเจมส์บอนด์คนใหม่อะไรเงี้ยมีนะฮะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คนจับตามองกัน นะ พอได้คนใหม่เสร็จก็อาจจะเริ่มถ่ายปีหน้าอะไรเงี้ย นะครับปีหน้า แล้วก็ลง ปี 2024 นะครับผมปี 2024 นะก็คงทันนะครับผมเพราะเขาบอกว่า Warner Brothers ฮะกับ MGM เนี่ยเซ็นสัญญากัน ที่จะจัดจำหน่ายหนังอ่ะ3 ปีนะครับผม3 ปีถ้าเกิดเริ่มตอนนี้นะฮะก็หมดเนี่ย2025ก็หมดสิงหา2025เจมส์บอนด์2024ยังทันอยู่ได้ภาคหนึ่งนะฮะ นะได้ภาคหนึ่งก็คือเจมส์บอนด์ภาค 27ได้ภาคหนึ่งแต่ถ้าเกิดอะ <laughs> แต่ถ้าเกิดมีปัญหานะฮะเฮ้ยหานักแสดงไม่ได้อะไรเงี้ยมีปัญหากองถ่าย คนมากำกับ คนเขียนบทอะไรอย่างเงี้ย หรือปัญหาอื่นๆที่สุดวิสัยทำให้หนังอ่ะ มันเข้ามาทัน 2024 นะไปเข้า 2025 เนี่ยก็เสียวๆเหมือนกันเว้ย <laughs> ถ้าเกี่ยวแล้วก็ต้องมีการคุย เรื่องสัญญาผลประโยชน์กันต่ออะไรเงี้ยนั่นแหละฮะ แต่ถ้าเกิด 2024 อ่ะโอเค
Artlist.io.
โอเค ดูช่องเช็คกันหน่อยนะ อ๋อมีคนดูเยอะเหมือนกันนะพอพูดถึงเจมส์บอนด์ขึ้นมาเนี่ย <laughs> เจมส์บอนด์นะ Deadline นะไปดูได้นะฮะ Deadline อ่ะไปดูหัวข่าวได้ว่าเขาตีข่าวอยู่นะผมลงเพจไปแล้วนะฮะ ลงเพจไปเรียบร้อยแล้วสำหรับข่าวนี้นะที่ Warner Brothers ได้สิทธิ์ มานะครับผม โอเคนะ